สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถแห่ว่าน้องน้ำตาลมิวสิกรถแห่มินิบัสความคืบหน้าไปฮอดไหนแล้วครับ ความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วครับนี่ครับนี่ครับ โครงสองสั้น เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะพายางเบิงรอบรถนะครับเนาะ ว่ารถแห่มินิบัสของน้องน้ำตาลมิวสิก จะสุดขนาดไหนตรงนี้เป็นช่องใส่เครื่องปั่นไฟครับผมข้างล่างนี่แต่ว่าข้างบนนี่เป็นช่องดนตรีแสดงสดครับผม นี่ครับต่อมาข้างหน้า นี่ครับต่อยาวมาข้างหน้า ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า รถแห่ทีมงานน้องน้ำตาลมิวสิกมินิบัสนี่สุดๆครับผม อัดเครื่องเสียงไปเต็ม max max ตรงไหน max คือสุด นี่ครับรอบข้าง นี่ครับไฟแสงสีพร้อม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูชั้นบนนะครับ ผมทางขึ้น ไอ้ตรงนี้ทางขึ้นไป แสดงสดครับผมชั้นสอง นี่ครับ สูงมากครับผมสูงนะครับ ถือว่าสูงอยู่
ไม่ก็ต้อง
นี่ครับชั้นสอง
บอกแล้วมันจะเปอร์เซ็นต์หรอบักล่า
ชั้นสองถือว่าสูงนะครับ เพราะว่าไว้สำหรับไอ้พี่น้อง แสดงสดแล้วก็มีวงดนตรีไอ้แสดงสดให้แล้วก็